โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ในคลิปนี้ผมก็ จะพาทุกคนมาฟาร์มเพชรแบบอ่า Special Anime นะครับ หรือว่า แบบ Anime Special มันมันมันชื่ออะไรวะ เอาเป็นว่ามันคือ map นี้ครับเนี่ย นี่ครับ map นี้ โอเคครับสำหรับ map นี้นะครับ มันก็ ผมไม่แน่ใจว่ามันเปิดนานยัง น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้นะ คนก็เล่นประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันนะครับผม ก็คือเล่นเยอะอยู่นะครับผม หรืออาจจะแค่ช่วงแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาฟาร์มเพชรหรือว่ามา AFK ฟาร์มเพชรนะครับ น่าจะง่ายที่สุดแล้วมั้ง โอเคครับ ผมไม่รู้ว่ามีคนสอนหรือยังนะ แต่วิธีเนี้ย เพื่อนผมแนะนำให้ให้ผมใช้นะ แล้วก็ผมก็ใช้มันก็ก็ใช้ดีครับผม โอเค สำหรับใครที่เกลือเหมือนผมก็ลองเอาไปใช้ดูก็ได้ครับ คือมันเกลือมากเลยนะ ผมเล่นเนี่ย โอเค โปรแกรมแรกนะครับ แอล ดี Player นะหรือใครจะใช้เป็นโปรแกรม Momo หรืออันอื่นก็แล้วแต่เลยครับ ก็โหลด Auto Click แล้วก็ Roblox นะครับสองอันนี้ด้วย โอเค มาเริ่มกันเลย สำหรับวิธีนี้ก็น่าจะ แป๊บเดียวอ่ะ มันคือคือมันมันง่ายมากเลยนะครับทุกคน ตั้งอยู่ไม่กี่ปุ่มเองอ่ะ โอเค ขอเข้า Roblox ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวตัด เดี๋ยวผมขอตัดไป ตอนที่เข้าไปใน map เลยแล้วกันเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ด้านใน map แล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เพชรที่ผมฟาร์มมา จริงๆผมไม่ค่อยดูมันเท่าไหร่หรอก แต่ฟาร์มมาประมาณ หน่วยสิบ ร้อยพันหมื่นเอ้ยมันพันหมื่นหน่วยสิบร้อยพันหมื่นเออสองหมื่น เนี่ยผมฟาร์มมาประมาณสองหมื่นนะ จากไม่แบบจากไม่มีอะไรเลยอะคือติดติดจะเรียกว่าติดลบไหม ก็ไม่ติดลบนะ แต่มันแบบตัวมันเกลือมากเนี่ย เห็นไหม ประมาณนี้เลย นั่นแหละ ผมก็เลยต้องมา AFK เอานะครับผม โอเค วิธีแรกนะครับ ไปที่ ด่านนะครับผม แล้วก็ เงื่อนไขนะครับ คือต้องเล่นจบด่านแรกนะครับผม หรือว่าด่าน ด่านนาเมกนั่นเอง อันนี้นะ นี่เล่นจบให้ให้จบหกด่านนะครับ แล้วมันจะปลด login นะ ให้เรามากดเอ่อโหมด Infinite เลยนะครับผม กดเลย กด start แล้วก็กด start เลย สำหรับวิธีนี้ก็นั่นแหละ ตามที่ผมบอกต้นคลิปนะครับ คือเพื่อนผมเนี่ยแนะแนะนำผมมาอีกที แต่ว่า ผมเนี่ยก็เอามาใช้นะ มันก็ก็ดีนะ เออ มันก็ดีจริงๆอะแหละ ถึงมันอาจจะช้ากว่าฟาร์มปกติก็เถอะ แต่ผมคิดว่าวิธีนี้ก็โอเคอยู่ เพราะว่ากูเกลือนั่นเอง ใช่ ผมเกลือมาก แล้วปุ่มที่หนึ่งนะครับ เอาไว้ตรง yes ตรงนี้ นี่ เลย เอาไว้ตรงนี้แหละ ใช้แค่สองปุ่มนะ อันเนี้ย คือแบบตั้งโคตรง่ายเลยก็คือ ตั้งเลขหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็เราก็จะปล่อยมอนให้มอนชนบ้านระเบิดไปเลยนะครับผม คือเราเราไม่ต้องวางอะไรทั้งนั้นอะไม่ต้องใช้อะไรทั้งนั้นอะ ก็คือแบบปล่อยบ้านแตกครับ แล้วก็กด return ก็แค่นั้นเลย โอเค ก็ก็คือถ้าใครจะมาดูตั้งปุ่มก็คือผมตั้งแค่สองปุ่มนะ คือปุ่มหนึ่งเนี่ยกด yes ก็แค่นั้นเลย แล้วก็ปุ่มที่สองเนี่ยผมจะกด return นะครับ เพราะว่าหนึ่งรอบเนี่ย หนึ่งรอบมันได้ประมาณ สี่สิบเพชรถึงเจ็ดสิบเพชรนะสำหรับที่ผมดูมานะ ก็ประมาณนี้นะ ก็ปล่อยไปเรื่อยๆเลยก็ ก็ชิลนะ ถ้าตาไหนมัน มันนานหน่อยมันก็ได้เยอะ ส่วนถ้าตาไหนมัน มีตัววิ่งมีอะไรแบบนี้มันก็จะ ก็จะบ้านบึ้มอะไรแบบนี้ก็จะจบไปก็ได้น้อยอะไรแบบนี้นะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนั้นแหละ โอเค ผมขอฝากดิสผมด้วยนะครับ เป็น ดิสขายของเฉยๆเนาะแต่แต่ยังไม่ได้ขายอะ่ะ ผมว่าจะขายแคปซูลอยู่อะ ผมหาขายเออ ไหนว่าแคปซูลกูอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เออ เนี่ย ผมขายแคปซูลนะเนี่ย ของอนิเมะลาสแตน ถ้าใครเล่นหรือว่าอยากหาแคปซูลก็ฝากด้วยครับ ก็ rate ราคาก็ rate อาจจะถูกกว่าปกติหน่อย ก็ทักมาได้ครับผม เครดิตก็ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้แหละ โอเคครับ ตอนนี้บ้านมันก็ใกล้จะบึ้มบั้มแล้ว เลือดก็ห้าร้อยแป๊บเดียวก็จบแล้ว โอ้โห ทำไมมันเดินช้าจังวะเนี่ย ตอนผมทำคลิปแม่งเดินโคตรช้า แต่พอผมเล่นเองแม่งแบบวิ่งอย่างไวอะ ตัววิ่งอะ แม่งวิ่งหน้าตั้งมาชนบ้านผมเลยอะ ตอนผมนั่งเล่นอะ โอเค จบแล้ว โอเคครับ พอมันจบแล้วนะครับ ก็คลิกหน้าจอก่อนหนึ่งที แล้วก็บวกปุ่มนะครับมา นี่ เลขสองเนาะ ก็ไว้ตรงนี้ นะครับไว้ตรงนี้ return ก็ประมาณนี้ครับผม ไม่มีอะไรมากเลย ก็คือเลขหนึ่งก็ตั้งกด yes ส่วนเลขสองก็ตั้ง return นะครับผม เพราะว่าตอนแรกมันจะขึ้นถามนะว่า เออคุณจะกดตกลงอยู่หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ ผมไม่รู้จำไม่ได้ โอเค เนี่ยมันจะขึ้นเนี่ย vote story อะไรพวกนั้นเนี่ย โอ้ยไม่ใช่ดิ vote start ดิ อ่า นั่นแหละ ก็ประมาณนั้น ก็มีแค่สองปุ่มนะ ก็ไม่มีอะไรเลย ถ้าใครจะตั้งก็ประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนง่ายๆ หรือว่าใครจะตั้งแอปอื่นโปรแกรมอื่นก็ ลองดูครับ หรือว่ามีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ สามารถเอ่อแนะนำกันเข้ามาได้นะครับผม แต่ผมคิดว่าอันนี้ น่าจะง่ายมาก แบบง่ายโคตรๆเลยแหละ โคตรง่ายอ่ะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวิธีนี้นะครับ ก็สามารถสับจอไปคุยดิสไป ดู YouTube ไป ทำอย่างอื่นฟังเพลงได้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับผม โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน